สบายดีสวัสดีลุงป้านะอาสุขุทุกคนเนาะจ้ามื้อนี้กามาพอกับน้องแพรวคือเก่าเนาะมื้อนี้น้องแพรวกับสิพาไปหาเห็ดขมเนาะพี่น้องเฮาก็ไปทางนาแม่เฒ่าแอนะพี่น้องนี่เฮาก็สิหาตาม ป่าวิกนะพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ไปติดตามชมกันเลยเนาะจ้าป้าลุง เฮาไปเบิ่งในหันเนาะได้ดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องวันนี้ก็เข้าป่าอีกแล้ว วันนี้สิไปหาเลาะเห็ดขมมา
ป่า
ลวกใส่ตู้เย็นไว้ ใส่แกงน้ำหมกน้ำไหม้ ยามมันบ่ออกเนาะ
งานว่องไม่คิดเหรอ
แม่นแหละ
นี่คือ
เวลาใส่ตู้เย็นดนๆไปเฮาลวกก็เขาใส่ตู้เย็นไว้ดนไปมันก็บ่ได้ขมได้เวลาเขาแกงเขายัง ก็แซ่บเสยแกงใส่น้ำยานาง
ดีเลยค่ะ นี่คือ
ป่าวิกแถวหน้าเฮาก็เจ้าไทยก็เจ้าน่ะมันโดดบ่ออกออกบ่ออกเฮาบ่ได้ไปเลาะเนาะแต่แถวนี้เมื่อวานนี่เห็นป้าเพิ่นเอาเข้ามาให้ ลายเติบแต่ดอกกำลังออก โคกแถวจะไปนี่โคกบ่ได้กว้างดอก ส่วนใหญ่เป็นป่าวิกไปละ ต้นยูคา
เป็นกันในหันในโลกเดียว
ดอกเดียวโคโลเนาะ
มือหนูก็ช่วยดอกเดียวหนูจ้ะ
บอกว่า
มันก็ต้องได้แหละมั้งจากสองสามดอก
นี่เข้าป่าแถวนี่หาเบิ่งเห็ดเผิ่งหวาน เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆท้องฟ้า เมื่อวานนี่เพิ่นตกลิ้นเนาะแพรว ไม่ได้ไปใช่เลย
เราก็ได้มาเจอเห็ดแล้วนะพี่น้องหลังจากย่างมาแต่หึงปุ้ยฮักกะสิมาเห็น นะพี่น้อง สองดอก นี่พี่น้อง นี่ป้าที่ตัว
เอามีดปาดตีนมันถิ่มนะ
ไม่โอ้ไม่
ฮันได้ดอกนะ
ฮะ แล้วพี่น้อง
เอามีดปาดตีนมันถิ่มแบบว่าบอกมันเป็นขี้ดินนะปาดถิ่มใส่วังเก่านี่แหละ คันเข้าไปจูดมันก็ชิลายอยู่เนาะ
พี่น้อง ไปเอาดอกนั้นพี่น้อง
เพื่อสิเห็นโอ้ย เขาจูดเด้เขาจูดใบวิกมันหลบบ่เกิด
ตาแทบลุกพี่น้องเอ้ยเพื่อจะเห็นดอกหนังในป้า ลำบากค่ะกะเลย
เอามีดปาดเอาที่ ดอกใหญ่ดอกหนาใช่ไหม ก็เขาก็ได้เห็ดสีดอกเฮ้ย
เลาะมาแต่เฮิงจนเมื่อย
จะดอกบักใหญ่เนาะ
ไปหาต่อกันเลยพี่น้องเขาก็ได้มาเห็นเลยพี่น้องดอกน้อยหนึ่งนะพี่น้องนี่ เพื่อจะเจอแต่ละดอกนี่เมื่อยเมื่อย
ปาดตีนมันออกนะ
ลูกกระตา ฮะ
ปาดตีนมันออกวะ
ตาจะชิลุดออกจากหน่วย
ความมันอันนั้นเนาะ
หายาก
หายาก มันไพ่
สีมันคือใบไม้เด้อพี่น้องมันเลยหายาก
ใหม่มันก็เลยแบบว่า บ่อยากเห็นบ่อยากเกิดเฮ็ดทำไพ่บ่ใหม่หาดอนเดียวก็เรือเพื่อเลยเนาะ
แต่อันนี้ สีมันคือกับใบไม้
แปลนขนาดเลย
น้องแค่รู้แนวแต่ละเถื่อ ลูกกระตาชิลุดออกจากเบ้า
<laughs> ไปเลาะไปต่อ
ไปต่อพี่น้อง
เบิ่งบรรยากาศก็ได้
หาแต่เศร้าหอด ร้อนนะคะก็หลอบไปเรื่อยๆมาจากค่ะทุ่ง หลอบมาจะหงมันก็ได้เผ็ด ไปฉันดอก
ก็เจ้าจูดวัดนะพี่น้องมาเลาะเบิ่งให้ซื่อดอก ก็จะมีแต่เห็ดเป็นห้องพี่น้องแถว เห็ดหาหกดอกโอ้ย ที่เบื่อ ออกไปหาเห็ดเผิ่งหวานอยู่นะก็มันนี่ แถวนี้มีแต่เป็นแนวนี้เนาะแพรว แถวนี้มีแต่เป็นแนวนี้วะ
เจ้าเราไปหาฝั่ง
เออเราไปหาผังพูดแหละปลาวิกผังพูด ไป ไม่แต่เป็นห้องแล้วนี่ ข้ามไปพังนะปะมันมีแต่ห้องพูดข้ามไปพังนะแล้วก็ เลาะเมื่อได้ปะนี่ สี่หาดอกกะยามัน สี่หาดอกก็ลวกใส่ ตู้เย็นไว้ ว่าเมื่อวานนี่ก็ได้2 ถุงแล้วเด้ เออหาหาแล้วแหละ เฮ็ดอยู่ค่าแถวบ้านนะมันจะดอกหนาๆใหญ่ๆเลยคันมันออก แต่คมนี่สุดยอดเลย ดีๆ <laughs> ดีๆใส่เกี๊ยวมา
ตอนนี้เขาก็สิหล่อเมื่อแล้วนะพี่น้องมาหาบ่ได้จักดอกเลย เห็นไหม เดี๋ยวดอกนี้เอามาน่าใช้นี่
เอาแค่นั้นเลย
เดี๋ยวเฮ็ดน้อยเดียวน้องพี่น้อง เขาก็สิหาเลาะมือ
พี่ไปทางนี้ แถวมาไป ไม่ค่อยมีเนาะแถวหน้าชัวยังมีกว่านี้เนาะพี่น้อง เขาเขี่ยพี่เลือก
เชียร์มุนบ่น่าใช่
เฮ็ดยูคากะปกติเขาตั้งใจจะมาเฮ็ดยูคานี่แหละแต่ว่า จะจูด จักแค่ได้ใครจะไปจูดเขาจูดวัดคือบอก ป่าไปแต่เฮ็ดละโงกออก เดี๋ยวหามึงดูเฮ็ดเผิงหวาน ตาดีหอดทางเลย
ดีนำทาง
ได้สี่ห้าดอกแต่ดอกบักใหญ่บักใหญ่
ดอกน้อยก็มีสองดอก
ได้เห็ดผึ่งนางป้านี่ บัดที่เห็นง่ายๆงามอะไรนี่นะ ปาดเอาไหม
บาดสิเห็นง่ายเลย
ปาดเอาจำดิน ก็งามอะไรควัดออกควัดออกเออ
บริปาดครับ ซอยเอา
เข้าบึงดอนนี่จักน้อยก่อนนะ
ถือว่าได้
งามอะไรเนาะแถวป้า
นี่ว่ายาก
งามอะไรพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เขากะออกมาจากป่าเฮ็ดแล้วนะพี่น้องเขากะได้เฮ็ดบหลายปานใดนะพี่น้องนี่ พี่น้อง ได้อยู่สี่ห้าดอกนะพี่น้องเขากะฮอดแคมบ้านแล้วนะพี่น้อง ใครมาคลิปน้องแพรวหาเฮ็ดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืมกดแชร์กระดิ่งให้น้องแพรวในเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องแพรวลงเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสบายดีจ้าป้าลุงคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อจ้า
สบายดีเด้อพี่น้อง